โอ้โห ซื้อไปนี่คือแบบว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะคุณผู้ชมไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มด้วย สเปคก็สวยอุปกรณ์ก็ครบแบบนี้คุ้มค่าอย่างนี้หาได้ที่บิ๊กคาร์เท่านั้นเลยค่ะ แต่เหมือน Honda เนี่ยเขาก็ฟัง feedback ดีนะคะ เพราะว่าพอทำการ Minor Change มารุ่น 1.5 Turbo EL เป็นรุ่นที่ได้รับการปรับเปลี่ยนคุ้มค่าที่สุดเลยคุณผู้ชมนะคะ ใครที่หาอยู่บอกเลยว่าพลาดคันนี้ไปแล้วจะเสียใจนะคะ มุกบอกเลยการันตีคำนี้แล้วก็มีผู้ชมหรือใครหลาย ๆ คนคิดเหมือนกันนะคะว่า Accord ตัวเนี้ยที่เป็น G10 นะคะ ตัว Minor Change เป็นตัวที่น่าเล่นมากที่สุดเลยคุณผู้ชม เพราะว่าการ Minor Change ของเขาเนี่ยเพิ่มมาหลาย ๆ อย่างมากนะคะสำหรับในตัวเทอร์โบ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับมุกอีกแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่เต็นท์รถบิ๊กคาร์ถนนกาญจนาภิเษกอีกเช่นเคยเลยค่ะ วันนี้นะคะมุกมาพร้อมกับเรียกว่าเป็นรถ D segment อีกหนึ่งรุ่นที่น่าเล่นแล้วก็คุ้มค่ามากๆในการซื้อตอนนี้เลยค่ะ กับคันนี้นะคะ Honda Accord 1.5 Turbo EL นะคะ เป็นปี 2022 ตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วบอกเลยว่ารุ่นนี้ที่มีการ Minor Change เนี่ยเขาจัดหนักจัดเต็มไม่กักออปชั่นเหมือนรุ่นที่ผ่านๆมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันก่อนนะคะ ว่ารอบคันคันนี้จะสวยยังไงบ้างนะคะอ่ะมาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยคุณผู้ชมนะคะไฟหน้าเป็น Full LED แบบนี้นะคะ มี Daytime Running Light มาเรียบร้อยแล้ว ที่มีมาให้อีกอย่างหนึ่งคือไฟตัดหมอกนั่นเองคุณผู้ชม ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยตรงนี้จะไม่ได้มีมาให้แล้วนะคะ กระจังหน้าเนี่ยเขาเป็นโครเมียมแบบนี้เลย ถ้าเป็นตัว EHV เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์หน้ามาให้นะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะกระจังหน้านะคะ นอกจากจะเป็นโครเมียมแล้วยังตัดสี gloss black แบบนี้เลยนะคะ ทั้งตรงกลางและก็ด้านล่างแบบนี้ มันให้ความสปอร์ตมากๆเลยใครที่ชอบสปอร์ตไปกว่านั้นก็อาจจะไปเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นสีแบบสีดำก็ได้แต่ปูรู้สึกว่าสีโครเมียมเนี่ยมันตัดกับสีดำเนี่ยตอนเนี้ยคือคันนี้โอเคมากๆแล้ว พร้อมใช้งานมากแล้วนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยดีกว่านะคะคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับล้ออลอยขอบ 17 นิ้วนะคะ เป็นล้อแม็กสี two-tone ประมาณนี้เลยคุณผู้ชม ซีรีส์ยางคือ 225 50 R17 นะคะ เป็นยางมิชลินนะคะ ปี 2022 แล้วดูดอกยางดิ ดอกยางคือยังแบบดูค่อนข้างใหม่อยู่เลยคุณผู้ชมคะอาจจะมีดอกหญ้าบ้างนะคะ ไม่ต้องกังวลยังไงเราทำความสะอาดให้แน่นอนเนาะอ่ะมาต่อกันที่กระจกมองข้างเลยดีกว่านะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเนาะคันนี้เนี่ยจะมี Honda Lane Watch ซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ตัว Accord ตัวนี้เขาจะไม่ได้ทำห้อยมาให้เกะกะสายตาเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมคะมือจับขอบประตูนะคะ มือจับตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนั่นเองนะคะ แล้วก็เจ้าคันนี้เนี่ยมีตัวคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยดูสิโอ้โห น่าใช้งานมากนะคะ เดี๋ยวดูแผงประตูกับตัว body โครงสร้างเขาบ้างนะคะ แผงประตูหน้าตาเป็นแบบนี้เลยคันนี้เนี่ยได้ภายในเป็นสีน้ำตาลนะคะ สวยงามมากน็อตขอบประตูเดิมๆแบบนี้เลยคุณผู้ชม โอ้โห คันนี้นี่นอกจากจะราคาดีนะคะ แล้วก็สภาพสวยนะ ไมล์ยังน้อยอีกต่างหากดูสิคะนี่อาร์คเดิมโรงงานแน่น ๆ แบบนี้เลย โอ้โห การันตีเลยว่าคันนี้ได้มาแบบว่าคุ้มค่ามากนะคะ ถ้าใครได้ไป แล้วก็สภาพดีมากเลยนะ มาดูแผงประตูด้านหลังกันต่อคุณผู้ชมค่ะ ด้านหลังมีม่านมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลยเดี๋ยวมุกลองแกะโครงสร้างให้ดูนิดนึง นี่อาร์คเดิมโรงงานนะคะ ไม่ใช่เล่นๆเลยคันนี้เนี่ยการันตีเลยนะคะว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือกอไม้แน่นอนนะคะ ชึบชึบชึบ มาค่ะ move ไปดูที่ด้านท้ายกันต่อเลยคุณผู้ชมคันนี้นะคะ หน้าตาของด้านท้ายรถของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะ และสีดำเนี่ยมันค่อนข้างมีความสปอร์ตในตัวเองอยู่แล้วนะคะ เริ่มจากด้านบนเลยนะคะ มาพร้อมเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin แบบนี้เลย แล้วก็มีสติกเกอร์คำว่า VTEC Turbo นิดนึงนะคะนี่เป็นแบบฉบับของ Honda เขานะคะ ที่เป็นรถตัวเทอร์โบเนี่ยเขาก็มักจะมีสติกเกอร์หรือว่ามีแบตช์คำว่า VTEC Turbo มาให้นั่นเองค่ะ เลื่อนลงมานะคะ ตัวฝากระโปรงท้ายของเขาเนี่ยจะไม่ได้มีสปอยเลอร์มาให้นะคะ แต่ว่าตัวฝาของเขาเนี่ยจะมีความแบบเป็น ducktail อย่างนี้มาให้เดิมๆอยู่แล้วนะคะ ใครชอบความสปอร์ตเพิ่มเติมก็สามารถไปติดสปอยเลอร์เพิ่มได้นั่นเองนะคะ ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ LED guide แบบนี้ แต่ว่าตัวไฟเลี้ยวกับ ไฟถอยเนี่ยจะยังเป็นหลอดไส้อยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะคันนี้มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ จะไม่ได้มีแบตอะไรเพิ่มเติมนะคะ นอกจากโลโก้คำว่า Accord นั่นเอง เดี๋ยวเปิดดูที่เก็บสัมภาระนิดนึง นี่โอ้โห ที่เก็บสัมภาระนะคะ สเปคเดียวกับตัวท็อปเลย แล้วก็สามารถพับเบาะได้ด้วยนะ เป็นพับเบาะได้แบบ 100%นั่นเองนะคะ ดึงสลักตรงนี้ และก็ไปดึงพนักพิงด้านในออกได้นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะจะมียางอะไหล่นี่เลยนะคะ พร้อมกับชุดแม่แรงมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ โอ้โห ซื้อไปนี่คือแบบว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะคุณผู้ชมไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มด้วย สเปคก็สวยอุปกรณ์ก็ครบแบบนี้คุ้มค่าอย่างนี้หาได้ที่บิ๊กคาร์เท่านั้นเลยค่ะ มาดูแผงประตูฝั่งด้านขวากันบ้างนะคะ นี่ม่านเมินใช้ได้เหมือนกันปกตินะคะ เดี๋ยวแกะ ขอบยางให้ดูนิดหนึ่ง นี่อาร์คเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห สวยกริบจริงๆนะคะคันนี้ เหลือที่ประตูบานสุดท้าย มาค่ะเรามาดูกันต่อเลยชึบ นี่นะคะ แผงประตูฝั่งด้านคนขับนะคะคันนี้เนี่ยมี Memory Seat มาให้นะคะ เรียบร้อยแล้ว 2 ตำแหน่งสติกเกอร์อะไรเนี่ยยังอยู่เดิมๆเลยปุ่มเปิ่มนะคะไม่ได้มีการลอกล่อนใด ๆ เลย โครงสร้างตรง นี่นะคะอาร์คเดิมโรงงาน สวยสุดๆจริงคันนี้ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากค่ะคุณผู้ชม และแอบบอกตรงนี้เลยว่าไมล์น้อยมากนะคะคันนี้เดี๋ยวเราไปดูที่โซนห้องเครื่องต่อเลยนะคะ ว่าคันนี้หน้าตาห้องเครื่องเขาจะเป็นยังไงและจะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ มาดูกันต่อที่ห้องเครื่องเลยนะคะ กับ Honda Accord ตัว 1.5 Turbo EL คุณผู้ชม เขาจะวาง layer มาให้แบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เดิมๆจากโรงงานเลย เดี๋ยวมุกลองให้ดูที่น็อตขอบฝากระโปรงกันนิดนึงนะคะน็อตคันนี้เนี่ยเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยมีการถอดฝากระโปรงไปเปลี่ยนใด ๆ เลย เบ้าโช้คเนี่ยยังอยู่ตำแหน่งเดิมๆเลยนะคะ รอยองรอยอาร์คโอ้โหดิพวกนี้นะ marking color ยังอยู่ทุกจุดแบบนี้นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสภาพนะ สวยทั้งภายนอกห้องเครื่อง โอ้โหกริบมากจริงๆนะคะนี่เดิมๆแบบนี้ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะคะ ขนาด 1.5 ลิตรนั่นเองนะคะทำงานควบคู่กับเทอร์โบมาด้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 190 แรงม้านะคะ แรงบิด 243 นิวตันเมตร คุณผู้ชมค่ะ นี่ขนาดเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะทำงานควบคู่กับเทอร์โบนะคะ ได้ในเรื่องของความแรงนะ แล้วก็ความสปอร์ตด้วยนะคะ ที่สำคัญพอได้เทอร์โบมา support เนี่ยมูว่ามันก็ไม่ได้จะต้องกินน้ำมันมากจนเกินไปนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานมากๆ ใครที่กำลังแบบไม่ได้อยากได้ตัวไฮบริดเพราะว่ากลัวดูแลรักษายากกลัวต้องอะไรจุกจิก แล้วก็ยังไม่อยากเล่นตัวรถ EV หรือรถไฟฟ้า 100%เนี่ย คันนี้ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้นะได้ฝากระโปรงเป็นโช้คอัพให้เรียบร้อยแล้วด้วยถือว่าสะดวกสบายมากเลยนะคะ เดี๋ยวมุกพาไปดูที่ห้องโดยสารภายในด้วยเลยดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยห้องโดยสารภายในของเขาเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นไง และมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ภายในของเจ้า Honda Accord คันนี้กันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ภายในเนี่ยจะค่อนข้างไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะคะ แต่คันนี้เป็นรถสีดำนะคะ จะได้เบาะที่เป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้เลย แล้วคุณผู้ชมดูที่สภาพเบาะคือแบบว่าเบาะสวยมากคันนี้คือเบาะ 95% เลยนะคะ ร่องรอยการใช้งานบอกเลยว่าน้อยมากๆนะคะ นี่เป็นสีนี้เลยนะคะ เบาะคู่หน้านะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะคะ ตัวผู้ขับขี่เนี่ยจะปรับได้มากถึง 8 ทิศทางเลยนะคะ ส่วนเบาะด้านข้างก็จะปรับได้เดินหน้าถอยหลัง แล้วก็เอนพนักพิงได้ตามปกติเลยนะคะ ด้านบนนิดนึงนะคะ บนเพดานหลังคาของเขาเนี่ยจะไม่ได้มีซันรูฟมาให้นะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัว 1.5 เทอร์โบนะคะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าไอตัวโอ้โหอันนี้ใหม่ใหม่เอาเรื่องเลยนะคะพลาสติกเนี่ยยังอยู่เลยคุณผู้ชมอ่ะลองเปิดด้านนี้ มีกระจกให้นะคะ แต่ว่าตัวกระจกเนี่ยจะไม่ได้มีไฟมาให้เนาะแต่ว่าก็ถือว่าโอเคเลยคุณผู้ชมค่ะ ครบถ้วนนะเหมาะสมต่อการใช้งาน แล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะมีที่เสียบบัตรมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย ตรงกลางนะคะ มีกล่องเก็บแว่นให้เหมือนกันทุกรุ่นย่อยเลยนะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างแบบนี้ กระจกมองหลังนะคะ เป็นตัดแสงออโต้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนี่ เอาจริงๆ รุ่นเนี้ยน่าเล่นมากคุณผู้ชม เพราะว่า Accord G10 เนี่ย คนเขาว่ามีความแบบตอนที่ออกมายังไม่ minor change อะค่ะ คนเขาก็บ่นกันหลายคนเลยนะคะว่าดูมันกักออปชันจังเลย แต่เหมือน Honda เนี่ยเขาก็ฟัง feedback ดีนะคะ เพราะว่าพอทำการ minor change มารุ่น 1.5 Turbo EL เป็นรุ่นที่ได้รับการปรับเปลี่ยนคุ้มค่าที่สุดเลยคุณผู้ชมนะคะอ่ะมาต่อกันที่ตัวแดชบอร์ดด้านหน้ากันบ้างนะคะ เป็น soft touch แบบนี้เลยนะคะ วัสดุเดียวกันหมดเลยทั้ง 3 รุ่นย่อยนะคะ เลื่อนลงมาจะเจอกับดีพลาสติกที่เป็นตกแต่งด้วยลายไม้นะ ดูแล้วมันก็สวยหรูเหมาะกับการที่เป็นรถ D segment นั่นเองนะคะ จอกลางนี่เลยนะคะ จอกลางขนาด 7 นิ้วนะคะ ตัว interface เขาก็หน้าตาประมาณนี้ ไม่ขี้เหร่เลยคุณผู้ชมนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto บลูทูธอะไรเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เลื่อนลงมาที่โซนแอร์นะคะ แอร์แยกปรับอิสระ 2 โซนได้มาด้วยเหมือนกันนะคะนี่แยกปรับตามที่ใจคุณต้องการได้เลย ใครขี้หนาวใครขี้ร้อนก็ปรับตามสบายเลยนะคะ ตรงนี้นี่ดูสิว่าเขาไม่กักขนาดไหนนะคะ มี wireless charge มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยตัวเดิมเนี่ยไม่มีนะคุณผู้ชม แล้วก็มาพร้อมกับ USB แล้วก็ power outlet ให้เรียบร้อยเลยนะคะ สเปคเนี่ยค่อนข้างใกล้ตัวท็อปเลยมุกพูดแค่นี้นะคะ เพราะว่าจัดหนักจัดเต็มมาให้จริงๆสำหรับรุ่นนี้เนาะ แล้วก็เกียร์ของเขานะคะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ เกียร์ CVT เนาะ แล้วก็มีโหมดการขับขี่มาให้ 3 โหมดนะคะ Econ Normal แล้วก็ Sport นะคะ แล้วบอกเลยว่าโหมด Sport ของเขาขับขี่จริงๆเนี่ยสนุกมากคุณผู้ชมคะที่วางแก้วมีมาให้เหมือนเดิม 2 อันนะคะ 2ตำแหน่งแบบนี้ทรงนาฬิกาทรายเนี่ยตรงนี้ดูหรูมากกว้างขวางด้วยนะคะ มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มาให้เรียบร้อยแล้วด้วย ที่พักแขนของ Accord เนี่ยก็คือเหมือนเดิม ขึ้นชื่อว่าความกว้างกว้างแบบวางได้สบายจริงๆ วางกระเป๋าคุณผู้หญิงก็ยังได้เลยนะคะ เปิดดูที่เก็บสัมภาระกันนิดนึงนะคะ ตรงกลางนี่ โอ้ ตรงกลางมี USB มาให้อีกหนึ่งตำแหน่งคุณผู้ชมเนี่ย สเปคเดียวกับตัวท็อปเลยนะคะ ดูเผินๆเนี่ยแทบแยกไม่ออกเลย โอ้โห คุ้มมากจริงๆคันนี้ แล้วราคาดีมากด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะอ่ะ มาต่อกันที่โซนพวงมาลัยกันบ้างดีกว่า พวงมาลัยนะคะ เป็น 3 ก้านทรงสปอร์ตแบบนี้หุ้มด้วยหนังนะ จับแบบจับถนัดมือมากๆ ขนาดเขาเนี่ย เป็น multifunction แบบนี้เลยนะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงมัลติมีเดียต่างๆนะคะ แล้วด้านขวานี่ คันนี้นะคะมาให้แล้ว Honda Sensing แบบเต็มระบบสเปคตัวท็อปเลยนะคะ Adaptive Cruise Control มีมาให้นะคะ Lane Keep ต่างๆเนี่ยเรดาร์มีมาให้ครบถ้วนมากๆเลย ถือว่าโอเคมากอันนี้ไม่กักแล้วนะคะ แล้วก็ด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยมีก้าน Paddle Shift มาให้เช่นกันนะคะ ตัวนี้สามารถ change เกียร์ได้ตามที่คุณผู้ชมต้องการเลยนะคะมาดูกันต่อที่โซนหน้าปัดของเขาบ้างนะคะ หน้าจอมาตรวัดต่างๆ คล้ายๆตัวท็อปเลยคือแบ่งเป็น 2 ฝั่งนะคะ ด้านขวาจะเป็นแบบเข็มไมล์ปกติ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นจอ TFT ขนาด 7 นิ้วนั่นเอง คันนี้รถปี 2022 นะคะ ไมล์อยู่แค่ 11,488 กิโลเมตรเท่านั้นเองคุณผู้ชมนะคะ อายุรถเนี่ยเฉลี่ยประมาณ 3 ปีนะ แต่ไมล์อยู่แค่ 50,000 โล ตกขับเฉลี่ยปีละไม่ถึง 20,000 โลเลยด้วยซ้ำนะคะ แค่หมื่นเศษๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วได้สเปคที่สวยทั้งรอบนอกแล้วก็ด้านในถือว่าคุ้มค่ามากคุณผู้ชมค่ะ ใครที่หาอยู่บอกเลยว่าพลาดคันนี้ไปแล้วจะเสียใจนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ที่โซนตอนหลังกันบ้างดีกว่าว่าที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังของคันนี้สภาพเบาะเขา feeling การนั่งของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตอนหลังของเจ้า Accord ตัว 1.5 Turbo ตัว Minor Change คันนี้กันแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ อย่างที่เห็นเลยดูสิคะว่ามันกว้างมากขนาดไหน อันนี้คือตัวขนาดตัวรถเนี่ยเขาเท่ากันทั้ง 3 รุ่นย่อยเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็สเปคภายในเนี่ยก็ใกล้เคียงกันมากๆนะคะ เริ่มดูที่วัสดุตัวเบาะกันก่อนเลย แล้วบอกเลยว่าคันนี้ภายในสวยมากจริงๆพี่ๆ โอ้โห ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะ อย่ามองข้ามคันนี้ไปเลยเด็ดขาดนะคะ ดูเนี่ยสภาพเบาะ 95% ทั้งหน้าและหลังเลยอันนี้มุกก้าการันตีนะคะ ไม่มีการฉีกขาดหรือแตกลายงาใด ๆ เลย บอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆจริง ๆนะคะ ซูมให้เห็นกันแบบนี้อย่างที่เห็นในกล้องเลยพี่ๆค่ะอ่ะ พูดถึงตัวที่พักแขนนะคะ ก็กว้างขวางดีเหมือนตอนหน้าเลยที่สำคัญตอนหลังเนี่ยนุ่มมากด้วยนะคะ มาพร้อมที่วางแก้วเหมือนกันนะคะสองตำแหน่งแบบนี้ยังไม่พอนะคะคันนี้เป็นตัว Turbo EL นะคะ แต่ว่ามีแอร์ตอนหลังมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ บอกแล้วด้านหลังเนี่ยใกล้เคียงกับตัวท็อปเลยอะ่ะ แล้วก็มีตัว USB มาให้อีก 2 ตำแหน่งเลยนะคะ ชาร์จแบตกันได้จุใจเลย ที่สำคัญยังไม่พอนะคะ มากไปกว่านั้นคือเขามีม่านมาให้เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ ถ้ามีโอกาสได้ดูรีวิวตัว Accord ต่างๆ ที่มุกรีวิวไว้ในช่องนี้นะคะ ก็จะเห็นเลยว่าสเปคเนี่ยถ้าดูกันเผินๆดูแค่ภายในอะแทบแยกไม่ออกเลยว่าคันไหนที่เป็นตัว Hybrid Tech หรือว่าตัว HEV Tech นะคะ เพราะว่าคันนี้ที่ Minor Change มาเขาอัดจัดหนักจัดเต็มมาให้อย่างที่มุกบอกเลยคุณผู้ชมไปเดี๋ยวมุกพาไปดูที่ช่วงล่างคันนี้ต่อเลยดีกว่านะคะว่าช่วงล่างของคันนี้ที่ว่าใช้งานมาแค่ 50,000 เศษๆเนี่ยหน้าตาช่วงล่างเขาจะสวยขนาดไหนเราไปชมกันเลยค่ะ เรามาต่อกันที่ช่วงล่างของเจ้า Honda Accord Turbo ตัวนี้กันนะคะคุณผู้ชมคะอย่างที่เห็นเลยนะ ถ้าดูภายนอกเนี่ยเราจะเห็นเป็นปลายท่อแบบสแตนเลสแบบนี้นะคะ ซึ่งปลายท่อนี้เนี่ยมีท่อจริง ๆ เลยนะคะ ตัว 1.5 Turbo เนี่ยจะได้ท่อออกคู่แบบนี้เลยนะคะ ทั้งซ้ายและขวาทั้ง 2 ด้านเลย ถ้าเป็นตัว eHEV หรือว่าตัว Hybrid เนี่ยมักจะเป็นปลายท่อเดี่ยวทางด้านขวาเท่านั้นเองนะคะอ่ะมาดูที่ตัวโช้คกันบ้างนี่โช้คคันนี้นะคะ แห้งๆสนิทแบบนี้เลยสปริงเนี่ยคือแบบแข็งแรงดีนะคะคันนี้นี่ marking color นะคะยังอยู่เลยคุณผู้ชมนี่มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะคะ แน่นอนอยู่แล้วเนาะแต่ว่าตัววัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยยังแข็งแรงแล้วก็ครบถ้วนมากๆเลยนะคะว่าจริงๆคันนี้ช่วงล่างสวยมากเลยนะคะเนี่ยไม่มีสนิมเลยคุณผู้ชมมีเพียงแค่เนี่ยรอยฝุ่นนะคะคราบสกปรกรอยดอกหญ้าเท่านั้นเองนะคะ ตัวแชสซีของเขานะคะตรงสนิทแบบนี้เลยถือว่าโอเคมากคันนี้นี่ และคันนี้นะคะเป็นตัว minor change มาแล้วนะคะ อย่างที่มุกบอกเลยนะคะเขาก็มุกรู้สึกว่ามันคืออีกหนึ่งรุ่นที่น่าเล่นมากจริงๆคุณผู้ชมนี่ ช่วงล่างสวยด้วยนะคะคันนี้นะคะ ด้านซ้ายต่อที่ด้านขวา ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงนะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบ Multi-Link พร้อมเหล็กกันโคลงนั่นเอง แผ่นทรงแผ่นชับเนี่ยยังอยู่ทุกจุดนะคะ ยาวมาถึงตอนหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูการ test ride กันต่อดีกว่าว่าสมรรถนะการขับขี่คันนี้มี feeling แบบไหนเป็นยังไงบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในส่วนของการ test ride นะคะ เจ้า HONDA ACCORD ตัว 1.5 Turbo EL ที่เป็น minor change แล้วนั่นเองนะคะ เมื่อกี้มีการขึ้นคอสะพานนิดนึงมุกก็รู้สึกว่าช่วงล่างของเขาเนี่ยมันไม่ได้กระด้างจนเกินไปคุณผู้ชมนี่จะก็คือคงความนุ่มตามแบบฉบับของ รถที่เป็น D segment รถผู้บริหารนั่นเองนะคะ ส่วนพวกแบบ น้ำหนักพวงมาลัยก็รู้สึกว่า Accord รุ่น G10 ตัวเนี้ยทำได้ดีมากๆเลย ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเท่าที่ในความรู้สึกเนี่ยมุกรู้สึกว่าตัว Accord ตัวปีปัจจุบันเนี้ยที่เป็น G11 เนี่ยพวงมาลัยจะมีความแบบเบากว่าตัวเนี้ยเล็กน้อยนะคะ ซึ่งใครที่แบบอาจจะเป็นหนุ่มๆ หรือบางคนผู้หญิงบางคนนะคะก็อาจจะชอบว่าอาจจะชอบตัวเดิมมากกว่าก็คือตัวนี้มากกว่า เพราะว่า น้ำหนักพวงมาลัยเขาเนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักได้ดีกว่านะคะ เวลาที่เราขับขี่ทางไกลๆ หรือในเมืองเนี้ยก็จะรู้สึกว่าค่อนข้างมั่นใจนั่นเองนะคะ เดี๋ยวลองเข้าโค้ง โค้งเฉียบมากจริง คมมากคันนี้ แล้วช่วงล่างนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบล้วนเลยนะคะเทอร์โบเบนซินล้วนเลย ก็รู้สึกว่าช่วงล่างเนี่ยยังค่อนข้างที่จะ firm มากๆ นี่ลองกดคันเร่งนิดนึง เมื่อกี้มีรถสวนมานะคะ ลองกดคันเร่งแล้วก็แตะเบรกต่อเลยนะคะ ซึ่งทำออกมาได้ดีมากคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าในความรู้สึกที่มุกได้ทดลองขับทั้งตัว eHEV แล้วก็ตัวเทอร์โบเนี่ย ตัว eHEV เหมือนจะมีการแรงต้นได้ดีกว่านะคะ เร็วกว่าทำความเร็วได้ช่วงต้นเนี่ยได้ดี แต่ว่าตัวเทอร์โบเนี่ยเขาจะแบบต้นเขาจะหน่วงกว่าพวกตัวไฮบริดเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าแค่แป๊บเดียวคุณผู้ชมแค่ไม่กี่วิคนขับเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันมีอัตราเร่งที่แบบอื้นอย่างเงี้ยขึ้น ซึ่งใครที่ชอบแบบว่ารถแบบสายสปอร์ตนะคะ ไม่ได้แบบว่าเน้นหรูไม่ได้เน้นนุ่มนวลเนี่ยมุกว่าตัวเทอร์โบเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กว่า เพราะว่าลุคของเขาเนี่ยดูภายนอกก็คือรู้อยู่แล้วว่าเป็นรถ D segment รถผู้บริหาร แต่ว่าคันนี้ก็จะมีความตกแต่ง detail เล็กๆน้อยๆที่ได้ในเรื่องของความสปอร์ตมากกว่านะคะ แต่ว่าสมรรถนะการ ขับขี่นะคะ feeling ของผู้ขับขี่เนี่ยใครที่ชอบแบบสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงแบบว่ากระด้างกว่าเนี่ยอันนี้ตอบโจทย์มากจริงๆคุณผู้ชม เพราะว่าคุณผู้ชายหรือว่าคุณผู้หญิงหลายๆท่านนะชอบรถ D segment รถผู้บริหาร แต่ก็ยังมีความหลงใหลยังมีความชอบความแบบสปอร์ตความกระด้างนิดๆเนี่ยไม่ได้ชอบแบบว่าหรูหราไม่ได้ชอบผู้ใหญ่เต็มตัวอันเนี้ยคือตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะ ที่สำคัญคันนี้เนี่ยเป็นตัว minor change แล้วเรียบร้อยแล้วด้วยนะ ซึ่งมุกบอกเลยการันตีคำนี้แล้วก็มีผู้ชมหรือใครหลาย ๆ คนคิดเหมือนกันนะคะว่า Accord ตัวเนี้ยที่เป็น G10 นะคะ ตัว minor change เป็นตัวที่น่าเล่นมากที่สุดเลยคุณผู้ชม เพราะว่าการ minor change ของเขาเนี่ยเพิ่มมาหลาย ๆ อย่างมากนะคะสำหรับในตัวเทอร์โบก็คือที่หลัก ๆ เลยเนี่ยเพิ่มในเรื่องของ Honda Sensing เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ซึ่งเทอร์โบตอนแรกเนี่ยเทอร์โบของก่อน minor change เนี่ยจะยังไม่ได้มี Honda Sensing มาให้นะคุณผู้ชม แล้วก็อาจจะโดน feedback อะไรก็ตามแต่นะคะเขาการ minor change ของเขาก็เลยเพิ่ม ทักษะเพิ่มระบบความปลอดภัยเนี่ยมาให้อย่างจัดหนักจัดเต็มเลย คือระบบความปลอดภัยเทียบเท่ากับตัวไฮบริดตัว eHEV ตัวแบบตัวท็อปได้เลยคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่ากำลังอยากได้รถผู้บริหารที่ราคาดีๆ ผ่อนสบายเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์ที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าได้ทั้งความหรูหราความสปอร์ตแล้วก็ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยนั่นเองนะคะ แล้วบอกเลยว่าคันนี้ราคาถูกกว่าตอนออกห้าง ประมาณเกือบเกือบ600,000เลยคุณผู้ชมเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ แล้วราคาแบบว่าได้รถสภาพนี้และคันนี้ไมล์แค่ 50,000นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังราคากันเลยดีกว่าว่าน้องคันนี้หั่นราคาออกมาแล้วจะเหลือราคาและค่างวดกี่บาทกันเราไปฟังกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมค่ะจบไปแล้วนะคะกับรีวิวตัวเต็มของ HONDA ACCORD ตัว 1.5 Turbo EL ปี 2022 ตัว Minor Change คันนี้นะคะ อย่างที่มุกจะเรียกว่าโม้หรืออะไรก็ได้ แต่บอกเลยว่าคันนี้สวยมากจริงๆนะคะ เราดูมาพร้อมกันเรียบร้อยแล้วคือ สวยทั้งภายนอกทั้งภายในช่วงล่างห้องเครื่อง น่าใช้งานมากๆจริงๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เหมาะสมกับการเล่นตัว minor change มากที่สุดแล้วนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าราคาเนี่ย soft ลงไปมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมุกตั้งขายอยู่แค่ 939,000 บาทนะคะ ถูกกว่าตอนออกห้างป้ายแดงเกือบ 600,000 บาทเลยคุณผู้ชมนะคะ ในส่วนของค่างวดนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 15,721 บาทเท่านั้นเองนะคะ และตอนนี้ไฟแนนซ์มีการปรับเงื่อนไขให้ออกง่ายขึ้นนะคะ อายุงานแค่ผ่านโปรก็ออกได้แล้ว ใครที่เป็นข้าราชการนะคะ ก็สามารถรู้ผลภายในวันได้เลยนะคะ และมุกก็มีบริการนะคะขัดสีเคลือบแก้วให้คุณฟรีเลยจำนวน 2 ครั้งนะคะ นอกจากนี้ยังมีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU แล้วก็อะไหล่กว่า 247 รายการ นานสูงสุด 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตร แถมให้คุณฟรีไปเลยนะคะ ยังไม่พอสำหรับลูกค้ากรุงเทพปริมณฑลนะคะ หรือว่าต่างจังหวัด ก็มีบริการจัดส่งฟรีด้วยรถสไลด์ 300 กิโลเมตรแรกเลยนะคะ และดอกเบี้ยพิเศษของเราตอนนี้นะคะ เริ่มต้นแค่ 1.89%เท่านั้นเอง โปรโมชั่นแบบจุใจมาก ๆ ที่สำคัญนะคะ ใครที่สนใจดูมาจากคลิปนี้เนี่ย บอกว่าเห็นมาจากคลิปนี้รับสิทธิ์ขับฟรีไปเลยนะคะ 90 วันด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนเนี่ยที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ามีความคิดเห็นยังไงเคยใช้รุ่นนี้อยู่หรือว่ากำลังเลงอยู่เนี่ยคอมเมนต์คุยกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วมุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มุกแล้วก็ช่อง BIGCAR Channel หน่อยนะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าว่ามุกจะพาอะไรมารีวิวให้คุณผู้ชมดู หรือใครอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษเนี่ยคอมเมนต์บอกได้ไว้เช่นกันนะคะ วันนี้มุกขออนุญาตลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีนะคะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com